เป็นเซอร์ไพรส์ที่ไม่บอกกล่าวล่วงหน้า ขบวนพาเหรดที่ยืนอยู่เห็นแขวนไหมคะ กี่นัดคะเราสั่งมาจากประเทศจีนนะคะ เราสั่งมาจากประเทศจีนแต่บังเอิญว่าเครื่องบิน delay นะคะเราก็เลยไปเอามาจากตลาดทับปุด ในช่วงกลาง คืน เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะที่เราจุดพลุในยามเช้า เป็นครั้งแรกของประเทศไทยขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานคบเพลิงด้วยค่ะ ไอเดียนี้นะคะเราไม่สงวนลิขสิทธิ์โรงเรียนกระโปรงจะเอาไปใช้บ้างเราก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะเราจะจุดพลุกันตอนเช้าไม่มีที่ใดทำทับปุดเราทำเป็นที่แรก ขอเรียนเชิญนักกีฬาอาวุโสนะคะกล่าวนำคำปฏิญาณ และขอเชิญผู้ถือธงหน่วยกีฬานำธงมาที่แท่น กล่าวคำปฏิญาณด้วยค่ะ โอเค ค่ะธงขึ้นข้างบนเช่นเดียวกันค่ะ เชิญมาที่ไมค์เลยนะคะ ประวัตินักกีฬาอาวุโส นายวิเชษฐ์นามณี เกิดวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2537 ปัจจุบันอายุ 21 ปี ประวัติการศึกษา โรงเรียนวัดสัทธาราม และจบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนทับปุดวิทยาจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนทับปุดวิทยา ปัจจุบัน ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีคณะบริหารธุรกิจสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ผลงานและเกียรติประวัติด้านกีฬา เป็นนักกีฬาเทควันโดโรงเรียนทับปุดวิทยา เป็นนักกีฬาเทควันโดจังหวัดพังงา เป็นนักกีฬาเทควันโดมหาวิทยาลัยกรุงธนบุรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 ภาค 4 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 40 ภาค 4 รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 ภาค 4 รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 39 ภาค 4 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 42 ค่ะ
นักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอประกาศตน ณ ที่นี้ว่า ข้าพเจ้าคือนักกีฬาสมัครเล่น ขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้าจะแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจนักกีฬาอย่างแท้จริง
ขอบคุณนักกีฬาอาวุโสและผู้ถือธงกลุ่มสีด้วยนะคะ